หนึ่งไงไปทางที่เราไปทางเนี้ย
ก็นั่นแหละเหมือนเดิมที่เราเคยไปกัน
อ่าฮะ สวัสดีค่ะทุกคนไวแดงก็พาขับรถนะคะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านกันนะ ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วมาจากประชุมนะคะ มาจากประชุมแล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วย ถ่ายในรถเลย มาชมทางกลับบ้านของไวแดงนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ฝนตกทั้งวัน ไม่มีแดดนะ ฝนฟ้าครึ้มทั้งวันเลยค่ะ ต้นไม้ใบไม้ก็สีเหลืองแล้วนะ จะร่วงโรยแล้วค่ะ เป็นบางต้นเนาะ เป็นบางชนิดนะคะ ต้นไม้บางชนิดเขาก็จะร่วง เห็นไหมใบไม้ต้นไม้เหลืองแล้วค่ะ เหลือง เย็นแล้วค่ะ หนาวแล้ว มือก็จะเป็นตะคริว มือก็จะเย็น ทางนี้ก็จะเป็นทางกลับบ้านของไวแดงนะคะ มาขึ้นถ่ายคลิป เอาคลิปสักหน่อยวันนี้ กับบรรยากาศฝนฟ้าครึ้มๆอะค่ะ ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้ว มันตอนนี้กี่องศานะ 7 องศานะคะทุกคน 7 องศานะ 7 องค์โอ้น่าเห็นไหมต้นไม้ใบไม้สีเหลืองเห็นไหม หญิงดูต้นนู้นน่ะหญิง มันจะเป็นยิบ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 เห็นไหม
มันคือเออว่ะ
<laughs> ใช่ไหม มัน
ลมเหรอ
ลมพัดใบแล้วทีนี้มันก็จะเป็นวิบวิบวิบเหมือนประกายเพชรอย่างเงี้ยใช่ไหมอะ
อ่า
ทางนี้ก็จะเป็นทาง แยกแล้วนะคะ ก็จะเลี้ยวไป หมู่บ้านเรา รถข้างหลังเขาจะไปกับเราอ่ะอย่าไปนะ จะได้ขับช้าๆหน่อย ไอ้ยะ ตรงนี้แกะหน้าดำ กับไอ้ขาดำเนาะ ใช่ไหมตัวขาวๆ <laughs> ตัวขาวๆแขนเขาดำหน้าดำอ่ะเออฝานฟ้าหน้าดำ <laughs> เหมือนละครเลยอ่ะใช่ไหม
จอดอีกไหม
ไม่จอด ไปเลย อยากจอดเหรอ
ตรงอันนั้นนะ
ไม่จอดไปเลย
ทำไมอ่ะ
จอดทำไมเย็น ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาด้วย ไวแดงก็มาจากประชุมนะคะตรงนี้อันนี้ก็เนี่ยค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นหญ้านะคะหญ้านะหญ้าเขาตัดให้แกะให้วัวให้ ไว้ <laughs> เขาตัดให้แกะให้วัวให้ม้า ตอนหน้าหนาวค่ะตอนหน้ามีหิมะนะคะ เขาก็จะตัดไว้ ให้กินตอนช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ไวแดงก็ขับลงเขาแล้วนะคะ ขับลงเขาแล้วก็วนหน้า ไปได้ไหม แต่ทางฝั่งนี้ไม่ค่อยมาค่ะเพราะว่า ไม่แต่ช่วงเนี้ยมาได้อยู่ ขับได้อยู่แต่ถ้าว่าช่วงหน้าหิมะหน้าเย็นจัดน่ะเย็นมากน่ะ ไฟแดงก็จะไม่มาค่ะขับยาก มันก็จะสะบัดหางเลยนะ คือแบบหมุนเลยแหละ ขับยาก ทางเนี้ย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยค่ะ
คำนี้เลย
<laughs> เห็นไหมหญ้าต้นไม้บางชนิดก็เหลืองแล้ว ทางนี้ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นเขาเมื่อกี้เราลงเขา อันนี้ขึ้นเขา ขึ้นเขาขึ้นเรา ไม่ได้ถ้าจอดได้นะ จะถ่ายเหวให้ดูนะ เหวลึกมาก เพราะว่าเป็นทางขึ้นเขาลงเขาเนาะ ทางก็จะแคบเนาะ
เพราะว่ามันภูเขา
ใช่
ทำทางใหญ่บ่ได้
ทำทางใหญ่บ่ได้พนาหญิงเขาว่า อันนี้ก็กำลังจะเข้าหมู่บ้านไวแดงแล้วนะคะ จะเข้าหมู่บ้านมังงะแล้วค่ะ เห็นไหมทางเขาทำแค่ วิ่งถนนรถคันเดียวแค่นั้นนะคะ ถ้ามาแล้ว อีกคันมาเหมือนอย่างนี้เราก็ต้องจอด <laughs> ถ้ามาต่างคนต่างถอยนะคะ ถอยให้ทางกันเนาะ พูดยังไม่จบเลยใช่ไหมมาเลยใช่ไหมยัง
ฮะ
นู่นทางโน้นทางโน้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์นะทางโน้นนะคะ เป็นโบสถ์นะคะ หมู่บ้านไวแดงก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ โอเค ขับไป เย็ด
ใช้ถ่ายเนี่ย
ไปแล้ว บางครั้งเนาะมันเป็นทางโค้งไง เราก็ประมาณว่าไม่ได้เห็นไม่ได้ดูไม่ได้ มันก็จะตกใจหน่อยหนึ่งนะ <laughs> เขาบอกว่าขับรถอย่าประมาท
แม่ล่ะ
แม่
ขับรถปิดไปขึ้นภูเขา
นี่เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าที่เขา นี่ไง เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบหญ้าเขาอันนี้เนาะ เขาตัดไว้ให้
สูงกว่า
วัว ตัดไว้ให้แกะ
ไม่สู้
เอ้า <laughs> ขำอะไรละหญิง ถึงแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านของไวแดงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เบเวเกนจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นก็สวยนะ ทางเบเวเกนนะคะ
จะไปทางนั้นไหม
ไม่ ก็ไปบ้านไง ปวดท้องแล้ว
เฮ้ยเด็กขับนั่นน่ะ
เด็กที่ไหนล่ะ เดี๋ยวจะแวะร้านหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านของหมู่บ้านนะคะ ร้านค้าในหมู่บ้านก็มีอยู่สองร้านนะคะ กับปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเขาก็เปิดทุกวันนะคะ เปิด 24 ชั่วโมงเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ 24 ชั่วโมงสิ เขาปิดตอนกี่ทุ่มไม่รู้นะจำไม่ได้
21
ปิดตอน 21 ใช่ไหม
3 ทุ่มแล้วก็4 ทุ่มอะ
อ่าฮะ
มันมีช่วงที่ปิดเที่ยงคืน
โอเคค่ะ คลิปนี้ไวแดงก็ขอลงนะคะทุกคน ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ Just go now say bye bye ฮาดาค่ะฮาดา